สำหรับการป้องกันสำหรับการเกิดโรคมะเร็งตับนะครับหลักการก็คือการป้องกันการเกิดโรคตับแข็งหรือการให้การดูแลรักษาโรคตับอักเสบเรื้อรังนั่นเองครับ
อย่างไรก็ตามการผ่าตัดนั้นก็เป็นการรักษาที่มีข้อจำกัดอยู่ ผู้ป่วยต้องมีสภาวะการทำงานของตับที่ดีอยู่ ถึงจะสามารถผ่าตัดได้
ซึ่งถ้าเป็นระยะกลางเนี่ยครับเราสามารถรักษามะเร็งตับด้วย 2 วิธีหลักๆนะครับ
ซึ่งยาในกลุ่มนี้ก็จะไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยสามารถจัดการโรคมะเร็งได้
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องของมะเร็งตับนะครับโรคที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อแล้วก็ไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสาเหตุจากอะไรมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างมีวิธีในการดูแลรักษาแล้วก็ติดตามตัวโรคในระยะยาวอย่างไรวันนี้เราจะชวนคุณหมอหลายๆท่านมาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับข้อมูลเบื้องต้นในโรคที่ชื่อว่ามะเร็งตับอันดับแรกนะครับมะเร็งตับมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างนะครับปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งตับเนี่ยประกอบไปด้วยที่สำคัญที่สุดก็คือภาวะตับแข็งและโรคตับอักเสบเรื้อรังจากสาเหตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นไวรัสตับอักเสบชนิด B ไวรัสตับอักเสบชนิด C ไขมันคั่งตับโรคตับจากสุราหรือการได้รับสารพิษบางอย่างเช่นสารอะฟลาท็อกซินนะครับซึ่งอาจจะเกิดจากการที่เชื้อราในอาหารพวกจำพวกอาหารแห้งเช่นถั่วลิสงแห้งหรือพริกแห้งนะครับการได้รับสารเหล่านี้ปนเปื้อนเป็นระยะเวลานานอาจจะทำให้มีปัญหามีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งตับได้ครับ
ฟังดูแล้วก็น่ากังวลนะคะ แต่เรามีวิธีป้องกันไหมคะ
สำหรับการป้องกันสำหรับการเกิดโรคมะเร็งตับนะครับหลักการก็คือการป้องกันการเกิดโรคตับแข็งหรือการให้การดูแลรักษาโรคตับอักเสบเรื้อรังนั่นเองครับดังนั้นสำหรับผู้ที่ไม่เคยมีภูมิคุ้มกันต่อไวรัสตับอักเสบชนิด B เราแนะนำให้ฉีดวัคซีนเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันต่อไวรัสตับอักเสบชนิด B ครับแต่สำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะการติดเชื้อตับอักเสบชนิด B และ C เป็นตับอักเสบเรื้อรังอยู่แล้วเราแนะนำให้เข้าสู่การรักษากินยาต่อเนื่องครับสำหรับผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปเราแนะนำให้ลดปริมาณการดื่มหรือหยุดการดื่มนะครับและสุดท้ายในกรณีที่เป็นโรคไขมันพอกตับจากน้ำหนักเกินเราแนะนำให้ลดน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมครับ
ถ้าหากเราตรวจพบว่าเป็นมะเร็งตับ ควรปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้การรักษาได้ผลดีและชะลอการลุกลามของโรคคะ
สำหรับการปฏิบัติตัวในกรณีที่ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งตับนะครับเราแนะนำให้ผู้ป่วยติดตามการรักษากับแพทย์ผู้ให้การรักษาอย่างต่อเนื่องในกรณีที่มีการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด B และชนิด C นะครับแนะนำให้ทานยาอย่างสม่ำเสมอไม่ขาดยาและดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่ตลอดเลี่ยงการดื่มสุราครับ
แล้วในเรื่องของอาหารผู้ป่วยมะเร็งตับควรรับประทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
สำหรับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งตับนะครับเรื่องของอาหารเราแนะนำให้ทานอาหารให้ได้สารอาหารครบ5หมู่ครับแต่ว่าเน้นในกลุ่มสารอาหารที่ให้สารอาหารจำพวกโปรตีนมากกว่าปกติซึ่งสารอาหารจำพวกโปรตีนพบได้ในอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ไข่นมเต้าหู้และถั่วครับและอาหารที่ผู้ป่วยควรรับประทานนั้นควรเป็นอาหารที่ปรุงสุกสะอาดครับจะเห็นได้ว่าโรคมะเร็งตับนะครับจัดว่าเป็นภัยเงียบบางครั้งโรคอาจจะแสดงอาการเมื่อตัวโรคได้ลุกลามไปมากแล้วต่อไปเราจะมาฟังความเห็นจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขานะครับเพื่อผู้ป่วยและครอบครัวจะได้มีข้อมูลที่ดี ในการให้การตัดสินใจเพื่อเข้าสู่การรักษาต่อไปครับ
สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงการรักษาโรคมะเร็งตับในระยะแรก หากเราตรวจพบเราจะมีแนวทางการรักษาอย่างไรได้บ้าง เรามาดูกันนะครับ เริ่มจากระยะเริ่มต้นของตัวโรค มะเร็งตับเป็นโรคที่พบได้บ่อย โดยเฉพาะในเพศชาย มีอัตราเสี่ยงต่อการเสียชีวิตสูง หากเราตรวจพบในระยะแรก เราจะสามารถผ่าตัดนำเอาก้อนเนื้องอกออกได้ ซึ่งเป็นวิธีการรักษาที่พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสูง และลดอัตราการเป็นซ้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามการผ่าตัดนั้นก็เป็นการรักษาที่มีข้อจำกัดอยู่ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยต้องมีสภาวะการทำงานของตับที่ดีอยู่ ถึงจะสามารถผ่าตัดได้ และขนาดและจำนวนก้อนก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถตัดออกได้อย่างปลอดภัยสำหรับในผู้ป่วยที่มีภาวะตับแข็งรุนแรง หรือมีโรคประจำตัวมาก ก็อาจจะมีความเสี่ยงในการผ่าตัดที่สูงขึ้นไปอีกได้ครับ ถึงแม้จะมีความเสี่ยงเหล่านี้ แต่ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและประสบการณ์ของศัลยแพทย์ในปัจจุบัน สามารถที่จะทำการรักษาด้วยการผ่าตัดออกมาได้อย่างปลอดภัยได้ เมื่อตรวจพบโรคตั้งแต่ระยะแรก ผู้ป่วยก็สามารถทำการรักษา และกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ครับ
สวัสดีครับ ต่อไปเรามาฟังเรื่องมะเร็งตับระยะกลางกันบ้างนะครับ ว่าการรักษาต่างจากมะเร็งตับระยะต้นอย่างไรนะครับ มะเร็งตับระยะกลางนะครับ คือระยะที่ปริมาณหรือขนาดของก้อนอาจจะเยอะไปหรือใหญ่เกินไปที่จะสามารถผ่าตัดได้ แต่ไม่ถึงกับขั้นที่กระจายไปที่อวัยวะอื่นเหมือนที่พบในมะเร็งตับระยะสุดท้ายนะครับ ซึ่งถ้าเป็นระยะกลางเนี่ยครับเราสามารถรักษามะเร็งตับด้วย2วิธีหลักๆนะครับ วิธีแรกคือการฉีดยาเคมีบำบัดผ่านสายสวน หรือที่เรียกว่า TACE ส่วนวิธีที่ 2 คือการจี้ทำลายก้อนเนื้อผ่านผิวหนังนะครับ ที่เรียกว่า ablation นะครับโดยหัตถการเหล่านี้นะครับจะถูกทำโดยรังสีแพทย์รังสีร่วมรักษานะครับ ซึ่งรังสีแพทย์ร่วมรักษาหรือ IR เนี่ยครับจะใช้อุปกรณ์เครื่องตรวจทางรังสีวิทยา เช่นเครื่องอัลตราซาวด์เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ CT สแกนหรือว่าฉีดสีดูหลอดเลือดที่เรียกว่า angiogram นะครับเพื่อช่วยในการรักษาให้ตรงจุดที่สุดให้แม่นยำแล้วก็ลดผลข้างเคียงต่อคนไข้นะครับ ข้อดีของหัตถการเหล่านี้คือเราสามารถรักษาซ้ำๆได้หลายรอบเพื่อควบคุมโรคในระยะกลางนะครับ อย่างไรก็ตามหลังทำการรักษาเสร็จหมอจะนัดมาติดตามอาการด้วยการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ CT สแกนหรือว่าตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ MRI เพื่อประเมินว่ามีรอยโรคใหม่เกิดขึ้นมา หรือว่าต้องรักษาจุดอื่นหรืออะไรอย่างนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าการตอบสนองด้วยการรักษาวิธีเหล่านี้ดี อาจจะสามารถลดขั้นจากมะเร็งตับระยะกลางไปสู่ระยะต้นจนสามารถผ่าตัดได้ครับ และสำหรับมะเร็งตับระยะสุดท้ายที่มักมีความท้าทายในการรักษา คุณหมอชันชัยจะอธิบายวิธีการดูแลและรักษาผู้ป่วยในระยะนี้ รวมถึงแนวทางการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้แก่ผู้ป่วยในทุกช่วงเวลาของการรักษาครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาดูว่ามะเร็งตับระยะสุดท้ายเราจะทำยังไงก่อนอื่นต้องไปดูก่อนนะครับว่ามะเร็งตับระยะสุดท้ายคืออะไรนะครับมะเร็งตับระยะสุดท้ายก็คือการที่มะเร็งอาจจะมีการแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆนะครับเช่นไปปอดนะครับหรือไปที่อื่นๆนอกเหนือจากนี้หรือว่าไม่สามารถที่จะทำการรักษาด้วยการฉีดสีให้เคมีได้การรักษาในระยะนี้นะครับเราก็จะเน้นเรื่องของการรักษาเพื่อทำให้โรคสามารถควบคุมได้ โรคสงบนะครับสามารถใช้ชีวิตกับมันได้นะครับรวมถึงก็ทำให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นแม้ว่าเป้าหมายของการรักษาเนี่ยมันอาจจะไม่หายขาดก็ตามการรักษาในระยะนี้สิ่งที่เราทำก็คือเราก็คงมุ่งเน้นเรื่องของการใช้ยาเป็นหลักนะครับโดยยารักษามะเร็งตับเนี่ยจริงๆก็มียารักษาที่หลากหลายนะครับมากขึ้นกว่าสมัยก่อนโดยยาที่มีประสิทธิภาพที่สามารถรักษาได้ก็คือจะมียากลุ่มยาพุ่งเป้ากลุ่มนี้จะเป็นยากินนะครับที่จะช่วยทำให้โรคสงบควบคุมโรคได้แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรวมถึงปัจจุบันเราก็เริ่มมียากลุ่มใหม่ๆที่เรียกว่ายาภูมิคุ้มกันบำบัดหรือ immunotherapy ยากลุ่มนี้ก็จะเป็นยาที่ทำให้ช่วยยืดอายุของผู้ป่วยนะครับทำให้อาการดีขึ้นแล้วก็คุณภาพชีวิตเนี่ยก็ดีขึ้นได้ก็เป็นตัวยาต่างๆนะครับที่ทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยดีขึ้นนะครับ
คุณหมอคะ ถ้าผู้ป่วยไม่สามารถรับยาต่อได้ หรือร่างกายไม่สามารถทนการรักษาได้แล้ว ควรทำอย่างไรดีคะ
ถ้าถึงจุดนี้แล้วที่การรักษามันดำเนินมาเรื่อยๆเรารักษาด้วยยาด้วยการฉีดสีไปแล้วตอนนี้ร่างกายเริ่มจะไม่ไหว นะครับหนึ่งยอมรับก่อนว่ามันคือธรรมชาติมันคือสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นสิ่งที่เราทำอันดับแรกคือทำใจของเรานะครับให้พร้อมในการที่เราจะเผชิญหน้ากับปัญหาตรงนี้จับมือไปด้วยกันนะครับคนที่ต้องเข้มแข็งก็มีทั้งคนไข้และก็ญาติๆสิ่งที่หมอจะทำได้นะครับเราก็จะช่วยทำให้คนไข้ทุกข์ทรมานจากตัวโรคเนี่ยน้อยที่สุดจะเป็นการรักษาเพื่อบรรเทาอาการนะครับอาการที่อาจจะเกิดขึ้นเช่นอาการปวดเราก็จะให้กลุ่มยาแก้ปวดเริ่มมีอาการเรื่องของท้องโตแน่นท้องมีน้ำในท้องเราก็จะให้กลุ่มยาของยาขับปัสสาวะหรือการเจาะน้ำในท้องนะครับเพื่อลดอาการหรือจะเป็นยาอื่นๆเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นเราก็จะเน้นเรื่องของการบำรุงเสริมโภชนาการเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยมีโภชนาการที่ดีนะครับกินข้าวได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็จะเป็นเรื่องจิตใจซึ่งอันเนี้ยทางหมอก็จะสามารถช่วยคนไข้ได้ส่วนหนึ่งแต่ว่ากำลังใจที่ดีก็จะมาจากตัวคนไข้เองแล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นกำลังใจจากญาติๆซึ่งจะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันได้นะครับทำให้คนไข้แม้ว่าจะรักษาไม่ได้แล้วแต่เราก็มีวิธีการรักษาอื่นๆที่ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นได้เช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็จากความรู้ที่เราได้นะครับก็จะเห็นว่าจริงๆโรคมะเร็งตับปัจจุบันก็ไม่ได้น่ากลัวมากเรามีแนวทางในการรักษาที่มากมายไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดการฉีดเคมีเข้าไปในก้อนที่ตับโดยตรงหรือการให้ยาแต่อย่าลืมนะครับการรักษาเราไม่ได้มีแค่ตรงนี้การรักษาที่ดีไม่เสียตังค์ง่ายจริงๆก็คือกำลังใจ นะครับกำลังใจจากผู้ป่วยเองจากญาติๆแล้วก็จากทีมของคุณหมอพยาบาลที่จะช่วยคนไข้อย่าลืมนะครับมันก็จะมีการเรื่องของการทานอาหารออกกำลังกายดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอส่วนใครที่ไม่ได้เป็นนะครับมีความกังวลนะครับก็อย่าลืมเช็คดูด้วยว่าเอ๊ะเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งตับไหมเช่นไวรัสตับ B หรือการกินเหล้าถ้าเรามีก็ต้องไปตรวจสุขภาพนะครับหรือหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดเรื่องของมะเร็งตับก็ขอให้ทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพขอให้ทุกคนมีตับที่แข็งแรงนะครับแล้วเราก็จะแข็งแรงไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ